สวัสดีครับ พบกับม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับ มาตรวจงานสระว่ายน้ำนะครับ บ้านคุณพิเชษนะครับ ครับสระนี้นะครับ เป็นสระน้ำล้นนะครับ ขนาดสี่คูณสิบเมตรนะครับ แล้วก็มีม่านน้ำนะครับ น้ำล้นสองฝั่งนะครับ ครับผมแล้วก็มีที่นั่งโซนเด็กนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งเล่นมีหัวนวดจากุชชี่นะครับ สำหรับเด็กนั่งเล่นตรงนี้ ก็เป็นม่านน้ำนะครับ กระเบื้องที่ใช้ในสระเป็นกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนสองนะครับ น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ อ่าแล้วก็จะมีหัวจากุชชี่ฝั่งนี้นะครับอีกสองหัว สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ยืนเล่นว่ายน้ำหรืออะไรตรงนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจทำสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ ในบ้านหรืออะไรครับ ติดต่อเรามาได้เลยครับ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับ อ่าวันนี้ลากันไปด้วยสระว่ายน้ำสวยๆนะครับ อยู่ติดแม่น้ำเลย เล่นไปก็ชมวิวไป ขอบคุณครับ